ครับเว้าถึงเรื่องคัมภีร์พระฤาษีสี่ตนของหลวงปู่ไพฑูรย์นี่ ความเป็นมาจากเรื่องเล่าเนาะ มาจาก อู้ละสมัยอัน พันแปดร้อย พศพันแปดร้อยสมัยกรุงสุโขทัย สมัยพ่อขุนรามคำแหง ได้มีฤาษีสี่ตนนี่เขียนพระคัมภีร์นี่ขึ้นมาอั่นตั่ว เขียนคัมภีร์ขึ้นมาเป็นภาษาขอมสมัยตะกี้บ้านเฮาใช้ขอมเด้ประเทศไทย สืบทอดกันมาสืบทอดกันมา หลายชั่วอายุคนหลายร้อยปีว่าซั่นเถาะ จนมาฮอดสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายภาษาไทยนี่เริ่มสิสมบูรณ์แล้วเด้
ครับ
สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กำลังสิเข้าสู่สมัยกรุงธนบุรีว่าซั่นเถาะหลายร้อยปีครับผม ได้มีฤาษีสองตนได้ศึกษาพระคัมภีร์เล่มนั้นของพระฤาษีสี่ตน ศึกษาจนสำเร็จ เพิ่นเลยได้ทำการเขียนคัมภีร์ขึ้นมาใหม่ อาจารย์เพชรคงเพชรแก้ว
อ๋อ คงเพชรคงแก้ว
เพิ่นได้เอามาเขียนใหม่เพราะว่าคัมภีร์เก่านี่มันมันสิขาดแล้ว
ครับผม มันหลายปี มันหลายปีเนาะ เป็นพัน ๆ ปีเนาะคันไล่มานี่ครับ
ครับก็เลยมาเขียนคัมภีร์ใหม่เป็นใช้ใบข่อยเฮ็ดนั่นเถาะสมัยแต่กี้
อืออืม
พระคัมภีร์ใบข่อย แล้วก็สืบทอดกันมาสืบทอดกันมา จากรุ่นสู่รุ่นจนตกมาฮอดรุ่นของปู่ของทวดของพ่อใหญ่ของหลวงปู่ไพฑูรย์ ปภาโส
ครับ
เดี๋ยวนี้อยู่ในมือพระหลวงปู่พระไพฑูรย์ ปภาโสว่าซั่นเถาะ
ประมาณแต่
คัมภีร์
แต่อยู่ในมือเพิ่นนี่ก็ประมาณจักสามสี่ร้อยปีได้เนาะ ประมาณนี้บ่
คิดคิดว่าสิประมาณสามร้อยปีคัมภีร์เล่มอยู่นี่ว่าซั่นเถาะ
อ๋อ ครับ ๆ
เว้าเรื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่เนาะ ยันต์ที่อยู่หลังเหรียญหรือว่าแผ่นยันต์ต่างๆบ่ว่าสิเป็นตะกรุด แผ่นยันต์ทองแดงจีวรหนังของเพน ยันต์ทุกตัวอักขระทุกตัวนี่ มาจากพระคัมภีร์พระฤาษีสี่ตนเป็นคาถาโบราณแต่สมัยตะกี้นั่นเถาะ มีแต่คาถาดีๆทั้งนั้นเลย วัตถุมงคลของหลวงปู่นี่หลวงปู่เขียนเองกับมือทุกตัวอักษรเลย นายทหาร เขามาบูชาเหรียญ รุ่นแรกหลวงปู่ไป แล้วก็เอาลงไปทางภาคใต้พู้นล่ะไปชายแดนไปรักษาความปลอดภัย ลาดตระเวนว่าซั่นเถาะ มื้อนั้น จั่งใดบ่ไป ถูกระเบิดเขา
อืม
รถปี้นเลยว่ะรถปี้นต้องบาดเจ็บไประนาวเสียชีวิตก็มี
ครับ
แต่ว่าผู้เพิ่นเอาไปนี่เพิ่นถลอกปอกเปิกน้อยๆหนึ่งเดะ
อืม อันนี้คือผู้ที่แขวนเหรียญหลวงปู่เนาะ
แม่นเพิ่นแขวนเหรียญหลวงปู่รุ่นแรกว่าซั่นเถาะเออขุนแผนรุ่นแรกกับ
อ๋อครับ
วัตถุมงคลนั่นเหรียญรุ่นแรก
ครับ วัตถุมงคลรุ่น อ่า เหรียญรุ่นแรก แล้วก็ขุนแผนเนาะครับเนาะ
แม่น ขุนแผนรุ่นแรก
โอ้ บัดนี้เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เขาเจ้าก็ โทรมาติ โทรตาม ตามหาหลวงปู่แม่นบ่
แม่นทางทางหน่วยเขาก็เลยโทรมาว่าอั่นมีอีกบ่
ครับ
มีอีกบ่ ก็เลยว่าก็พอเหลืออยู่เดี๋ยวไปเบิ่งนำหลวงปู่ เพิ่นก็เลยขอบูชาไปตั้งหลายเหรียญไปให้ลูกน้องเพิ่น
อืม
ช่วงนั้นเพิ่นบูชาไปเบิดเงินสามหมื่นบ่ตอนนั้นเอาเงิน
อืม อันนี้ อันนี้คือคือภาคใต้เดะเนาะภาคใต้
เงินสามหมื่นถวายปู่ถวายปู่เงินภาคใต้
ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็ เออ เรื่องนี้ก็คือกันเรื่องรถ รถ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุพลิกคว่ำ
ครับ
แม่น ลูกศิษย์หลวงปู่นี่ล่ะ
เป็นจั่งใดครับครับผม
ยุบเบิด
อื
หลังเก๋งหน้ารถนี่ยุบลงหมดเลย
ม แล้วคนเดะบัดนี้
คนบ่เป็นหยัง พอแต่คว่ำลงปุ๊บ
ป๊าด
ว่าแต่คนบ่เหลือแล้ว หมออยู่ในรถว่าพอแต่รถคว่ำปึ๊บ มีสติมืนตาขึ้นได้ เหรียญหลวงปู่
อืม
ไหลออกมาจากเก้รถพู้น ไหลออกมาจากเก้ มาถูกตัวเพิ่นเลย
อื
โอ๊ย เว้าแล้วผมขนคิงลุกเพิ่นเว้าให้ฟัง
ม ครับ อันนี้ผม ผมก็ได้ยินเว้าอยู่ทาง ทาง ทาง ทางโพนทองบ่ รึหนองพอกหนองพอกอ๋อหนองพอกเนาะ
แม่นหนองพอก หนองพอก
อันนี้ผมได้ไปกราบหลวงปู่เพิ่นเว้าให้ผมฟังอยู่แต่ว่าหลวงปู่เว้าบ่หลายเนาะ
นะ หลวงปู่เพิ่นบ่มักเว้าอวดโอ่ตั่ว
อืม ครับ
เพิ่นว่าข้อยเป็นพระข้อยเว้าบ่ได้ดอก มันสิอวดอุตริธรรมเพิ่นว่า
ครับ อืม
คันเว้าให้ลูกศิษย์ลูกหาพู้นล่ะ เขามาเว้าให้ฟัง เว้าหมู่เจ้าก็เว้ากันโลดอิหยังก็ดาย กับเรื่องติวเตอร์บ่อ๋อ
เออ ที่ว่ายี่ ขอยี่สิบคนได้สี่สิบกว่า
เพิ่นก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่นี่ล่ะ ผู้เพิ่นเปิดติวเตอร์ก็ดาย
ครับ ผม อันนี้ผมก็ได้ยินหลวงปู่เพิ่นเว้ากับ อ่า ลูกชายเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าลูกชายเพิ่นก็เว้าน้อยน้อย ลูก หลวง หลวงปู่แฮ่งบ่ใคร่เว้าซะเลยเนาะเรื่องเรื่องอุด
ครับ
อ่า เรื่องอวดอ้าง
เรื่องเรื่องพุทธคุณอิหยังนี่เพิ่นบ่อยากเว้า
ครับ
ย้านว่าเพิ่นอุตริธรรม
ก็เลย
อวด
ก็เลยมีคนบอกให้ผมมา อ่า สอบถามทางพี่พุทโธนะครับว่า
ครับผม
อ่า เป็นโยมอุปัฏฐากเนาะครับกับหลวงปู่ ผมก็เลยได้นำมาตามหาตัว อ่า พี่พุทโธครับ เพื่อ
ครับ
อยากเอามาเผยแผ่ให้พี่ให้น้องได้ อ่า รับรู้ถึงพุทธคุณถึงความ อ่า บารมีของหลวงปู่ ซึ่งเป็น เขาเจ้ากล่าวว่าเป็นหลวงพ่อ
ประคำทอง
ประคำประคำทองนะครับ เกจิแห่งลุ่มแม่น้ำชีโอ้
ลุ่มน้ำชี
ครับ ครับ
เวลาเพิ่นปลุกเสกนี่ เพิ่นก็สวดขอมเดะ
อื
สวดขอมจากพระคัมภีร์เพิ่นนั่นล่ะ
ม ทุกอย่าง
ออกจากคัมภีร์เบิด
ตัวอักขระ
ทุกตัว
อืม มาจากหั้นหมด
สวดออกจากหั้น ปลุก ไปปลุกเสกแต่ละสถานที่แต่ละพิธีนี่ก็คือสวดจากพระคัมภีร์นั่น
อืม
สวดเป็นขอมไปเบิดเลย
จึง จึงรอย รอยเขียนที่อยู่ในผ้ายันต์ อ่าเสื้อยันต์
ก็มาจากคัมภีร์
อ๋อ ครับ ครับโอ้สุดยอด
มาจากคัมภีร์
สุดยอด
ครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ อ่า อยากเผยแผ่ อยากบอกกล่าวให้พี่น้องได้เข้ามากราบไหว้ในบารมีของหลวงปู่ไพฑูรย์ ปภาโสนะครับ พระ วัดเพิ่นอยู่บ้านใดครับ
ไอ้อยู่วัดมาลูวาคณาราม บ้านเกษมสุข ตำบลพลับพลา อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอ้ เกจิหลายนะครับร้อยเอ็ดเนาะ
เกจิหลายครับร้อยเอ็ด
ครับผม
บ้านเพิ่นก็อยู่ติดแม่น้ำชีนั่นล่ะอืม
อ๋อครับ ครับ
เลาะๆน้ำชีนั่นล่ะ
อะ มีโอกาสก็บอกกล่าวนะครับ บอกให้เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากราบไหว้หลวงปู่
ก็ผู้ใดก็มีอิหยังก็มากราบมาไหว้เพิ่นได้เด้อ มาขอพรขอหยังจากเพิ่น เออเว้าเรื่องพุทธคุณเนาะก็ ก็เห็นหลายเห็นหลายอยู่ดอกมีคนมาเว้าหลายแล้วก็เพิ่นก็มาตามหาหลวงปู่ ก็ยกตัวอย่างติวเตอร์ที่เว้าว่างหั้นเนาะเอ่อติวเตอร์เพิ่นก็มาเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
เพิ่นก็มาขอหลวงปู่หลวงปู่เอ้ยขอให้ลูกให้หลาน ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานนี่ได้ผ่านแหน่เด้อจักสิบคนยี่สิบคนว่าซั้น
ครับ อันนี้ซัดได้ยี่สิ สี่สิบกว่าคนเนาะ
อันนี้ได้สี่สิบกว่าคน
โอ้ เป็นเรื่องนะครับ
เพิ่นแฮ่งศรัทธาขึ้นไปบักอย่างใหญ่อีก
ครับ
เรื่องห้องเช่า
อ๋อ ๆ ๆ อัน อันนี้ อันนี้ผมได้ยินอยู่เดะคร่าว ๆ ว่าเป็นมีผีผูกคอตายจั่งซี้บ่ครับ แม่นบ่
แม่น
อะ เอาลอง ลอง ลอง ลองเบิ่งกันจัก อีกจักเรื่องนะครับ
พู้นล่ะอยู่ทางกรุงเทพพู้นล่ะอยู่ชานเมือง
อืม
ชานกรุงเทพมันสิเป็นห้องเช่าติดกันหลายหลายห้องแหม
ครับ ครับ
บัดทีนี้ อีนางหนึ่งไปไปผูกคอตาย
อืม
ไปผูกคอตาย บัดทีนี้พอได้หลายมื้อหลายวันมาห้องข้างข้างนี่สามสี่ห้องเทิงซ้ายเทิงขวานี่ นอนบ่ได้มีแต่เสียงคนร้องยามคืนอ้อแอ้อ้อแอ้คือเสียงคนเว้ากันหยอกกันนี่
ครับ
เขาก็ย้ายหนีเขาอยู่บ่ได้ คนอื่นเข้ามาเขาบ่รู้เขาบ่บอกดอกห้องเช่าเขาบ่บอก คนอื่นเข้ามาก็มาอยู่มานอนยามมื้อเช้าเขาก็มาถามถามคนห้องห่างห่างกันออกไปพู้นล่ะกับเจ้าของตึก
ครับ
มันผู้ใดมาเว้ากันอยู่นี่เบิดคืนจนว่าสอดแจ้งสว่าง พวกเขาก็จั่งรู้
อืม
บัดทีนี้ หลานหลวงปู่ลูกศิษย์ลูกหานี่ล่ะลูกๆหลานๆนี่ล่ะ ก็ไปเช่าแทนเขาคือกัน
อืม ครับ
บ่รู้อันนี้ก็บ่รู้คือกัน
เออ
ไปเช่าแทนเขาหั้นเถาะห้องนั้นเขาหนีแล้วนะ
ครับ ครับ
เลยไปเช่า นอนบ่ได้คือกันบัดทีนี้
อืม
สองสามมื้อมาก็เลยสงสัยก็เลยถามเลยถามเจ้าของตึก มันมีอิหยังอิหยังเกิดขึ้นบ่ในนี้จั่งซี้แหม
ครับ
เพิ่นก็เลยเว้าความจริงให้ฟัง ทางลูกหลานก็เลยโทรมาหาหลวงปู่
อืม ครับ
หาหาพ่อหาแม่เพิ่นก่อน
ครับ
พ่อแม่เพิ่นเลยว่าเดี๋ยวสิไปหาหลวงปู่ว่าจั่งซี้
ครับ
หลวงปู่ก็เลยเอา แผ่นยันต์เนาะ
อืมแผ่นยันต์อ๋อแผ่นครับๆ
แผ่นยันต์ตั่วแผ่นยันต์แผ่นยันต์เนาะ เออเป็นแผ่นยันต์ทองเหลือง
ครับ
แผ่นยันต์ฝาบาท
ส่งไปให้ลูกเลยแม่นบ่
พ่อใหญ่อันนั้นก็ส่งไปให้ลูกเลย
อื
ยันต์
ม
ยันต์ห้าคูณห้านิ้วประมาณนี้ล่ะตอนนั้น
ครับ
เอาไปติดไว้ในห้องเลย ตั้งแต่มื้อนั้นล่ะมิดซีรี
อืม ครับ
เจ้าของแฟลตหรือคนใกล้เคียง ขึ้นมาหาหลวงปู่
ครับ
เอารถขึ้นมาเลย
อื
เออมาบูชาไปติดนำห้องในตึกแถวเพิ่น
ม เงียบเลยแม่นบ่ ห้องเช่าบัดนี้
มิดซีรีเลย
โอ้ อันนี้เรื่องเป็นเรื่องที่ลี้ลับอีหลีเนาะ
ติดมื้อเดียวมิด แม่น
นี่คือว่าพระคาถาของฤๅษีสี่ตนนี่ สั่วสิตกทอดมาหาหลวงปู่นี่ถือว่า ถือว่าถ้าบ่มีบุญบารมีนี่คงจะยากคงสิบ่ได้ถือ
โอ้ยากยาก
คงสิถือบ่ได้เนาะครับ
มันต้องคนมีบุญบารมีแล้วก็มีสัจจะในที่จะดูแลรักษาปฏิบัติตามคัมภีร์นี้
ครับ ครับ
จั่งได้เดะ
อืม
เพิ่นเพิ่นสิเอาแต่คาถาดีมาใช้เดะ
ครับ
อันใดเป็นคาถาไปทางอวมงคลแหน่ เพิ่นก็บ่เอา
อืม
เพิ่นบ่ศึกษา หลวงปู่
ครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับพี่บุญทูนะครับ
ครับผม
อ่าทางเป็นผู้โยมอุปัฏฐากนะครับโยมอุปัฏฐากหลวงปู่ที่อ่ามาหลายๆปีนะครับที่มาเล่าเรื่องมื้อนี้ก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีสวัสดีครับพ่ออำนวย
สวัสดีสวัสดี
อันผมว่าสิมาถามพ่อแม่หมื้อนี้แหม
โอ้ถามเรื่องอะไรเนาะเนาะ
ไอ้เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่ไพฑูรย์ ปภาโส
เออ
ได้ยินว่าลูกหลานพ่อเพิ่นเอาไปใช้มันเป็นจั่งใดได้ยินแต่เพิ่นเว้าแหมครับ
โอ
พ่อ้เว้าให้ผมฟังเบิ่งกันนะ
อยากรู้จักประวัติบันทอเด้อเนี่ยเออ
ครับผม
คือว่าจังที่เด้อ
ครับ
ก็ลูกสาวอยู่กรุงเทพอยู่สมุทรปราการ
ครับผม
เออแล้วก็ไปทำงานหาเช่าห้องได้ก็บ่ได้
ครับ
เพราะว่าห้องไปเหลืออยู่ห้องหนึ่งคนอยู่บ่ได้ไผมาเช่าก็บ่ได้อยู่
เป็นหยังพ่อ
โอ้ไอ้มันมีของบ่ดีกวนห้องให้ไก่ขันพร้อมกลางคืนคุกคุกกักกักบ่ได้อยู่ได้นอน
ครับ
แล้วเช่าแล้วบัดนี้หาห้องที่เช่าก็บ่มีก็เลย
อ๋อ
ลูกก็เลยมาปรึกษาพอโทรขึ้นมาบอกก็เลยว่าพระไอ้เอาอันใดไปไว้ก็บ่คือแหละพอเอ้ยเฮ็ดจั่งใดข้อยสิอยู่ได้เออเดี๋ยวลูกสาวเว้าขึ้นมาก็เลยบอกเขาว่าเออล่ะพอสิเอาของปู่ทุนเด้อไปให้ผายันให้ติดหน้าห้องเด้อพอสิส่งไว้ให้ก็เลยว่าจังซี่ดอก
ครับผม อ่า
พอดีก็เลยส่งเขาไปส่งเขาไปให้ลูกลูกก็เลยเอาไปติดนี่ล่ะทั้งเหรียญหลวงปู่ทั้งลูกทั้งผายันเออไปติดนี่ก็โอ้ยจักวันใดตอนใดให้ห้องออกหนีหมดอันนี้คือเว้าความจริงดิเนี่ย
ครับผม
เออความจริงเนี่ยความประสบการณ์มาดิเนี่ย
อ่า
บาดนี้ก็ส่งไปให้ก็ว่าออกไปเงียบเย็นบาดนี้พอฮอดวันที่สามสิบวันที่หนึ่งก็มีพระองค์หนึ่งมาครับสังกะรีมาบิณฑบาต
ฝันบ่นี่รึจั่งใด
เออฝันฝันบัดนี้ลูกสาวฝันนี่โทรมาบ้อกพอมันเป็นหยังบ่พอผะนะบ่เป็นหยังดอกละเพิ่นได้จังไรล่ะก็ใส่บาตรแล้วเพิ่นก็ได้ได้ตีให้
โอ ปีนี่คืออิหยังพ่อ
ตีก็คือเลขหวยนี่ละ
กระดาษนั่นบ่
กระดาษ
โอ้ส่งกระดาษให้
ส่งกระดาษให้
อ๋อ
ก็เลยว่าบ่มีเนาะให้ดอกพอออกไม่ออกเอ้ยมีอันนี้ล่ะพะนะผู้ลูกสาวก็เลยว่ากระดาษซื่อๆก็คือให้เนาะหลวงพ่อว่าซั่นเออเอาโลดพะนะ
อ่า ในฝัน
ในฝัน
ครับ
ก็มาเบิ่งแล้วก็เห็นตัวหนังสือตัวเลขนั่นละเขาก็เลยได้โชคได้หมานอยู่อันนี้เนี่ยความจริงดิเนี่ยอันนี้คือประสบการณ์มาดิเนี่ยคันเจ้าอยากรู้จักก็ก็บ่ว่าหยังก็ดีก็จังว่านี่ล่ะ
อืม ครับผม
เออได้เห็นได้พ้อดินี่เพราะมันเบ้านั่นวันตอนนี้ประสบการณ์มาแล้ว
กับลูกพ่ออำนวยเลยบ่
กับลูกความน้อยเลย้
โอ ครับผม
คือว่ากันนิกา
อ๋อ
ลูกสาวนั่นน่ะอยู่สมุทรปราการ
ครับผม
เออให้บอกคักๆเอารวด แต่นับแต่คนกับโมคารัตนั่นละกันไปยังหูจักกันว่าถามก็ได้บ่เบิ่งก็ได้ บ่เป็นหยัง
ครับ
แล้วที่นี่พ่อเขามาอยู่แล้วนั่น เขาก็ มีห้องหนึ่งเด้
ครับ
เออเออห้องติดกันน่ะเขาอยู่บ่ได้แล้วเขาย้ายไปห้องข้างกัน
อา
เออ แล้วมาแล้วมาถามอันกลางคืนหมู่เจ้าได้นอนอยู่ตีพะนะ
ครับ
เออห้องนั้นมาถามดิถามลูกสาวเฮาเนี่ย เขาก็ว่าเฮ้อ ดีอยู่ดีล่ะว่าซั่นเอามันเจ้าได้หยังมาทุกข่อยอยู่ก็อยู่บ่ได้ เออเนี่ย เขาเลยมาถามเขาก็เลยเอาให้ ให้เบิ่งแล้วมันของปู่ทูลนั่นล่ะผ้ายัน
อ๋อครับผม
ติด ติดหน้าประตูนั่นล่ะ
อ๋อ
มันเป็นผ้ายันเนี่ย
แต่พู้นมามีหยังได้ยินเสียงก๊อกๆแก๊กๆบ่หั้น
บ่เม็ดซุ่มเย็นนอนหลับฝันดีบ่หนีเท่าเดี๋ยวนี้อยู่ละสิบห้าปีแล้ว
อ๋อทุกมื้อก็ยังอยู่นี่คือเก่าอยู่
ยังอยู่นี่คือเก่า
โอ้ครับครับ
บ่ทันขึ้นมาอยู่เนี่ย
อาพุทธคุณเพิ่นดีคักตัวนี้
เออพุทธคุณดีกันยังว่าสาธุสาธุเป็นบุญหาไสก็บ่ได้ที่ที่แรกอ่ะ
ครับครับ ครับ
เออก็เว้าก็เว้าแต่เนาะกับบุญคุณของเพิ่นก็บารมีเพิ่นก็มีอยู่องค์นั่นล่ะเนาะ
ครับ
เออแต่ว่าหังหังบ่อยู่วางที่รอด
อ๋อ
เอาเว้ากันง่ายๆพ่อก็เลยหาลูกมาให้ก็เอาผู้ทุ่นนี่ล่ะ
ครับ
เออลูกของหลวงปู่ทูลยันนี่ล่ะกับกับลูก เพิ่น เอาลงไปให้นั่นจังอยู่ได้เท่านี้แล้วล่ะ
แต่ก่อนกี้บ่มีคนอยู่เลยบ่ครับ
บ่
มันมันเป็นหยังก่อนในหั้น
เพื่อว่าอดีตนั่นผู้เจ้าของไอ้ห้องนั่นน่ะ เว้าห้องห้องห่างห่างกันนี่นะต่างกันเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าเขาฆ่ากันใส่หันตาย
โอ้ฆ่ากัน
เออผัวเมียฆ่ากันตาย
ครับ
แล้วก็ พวกอยู่กรุงเทพมันก็บ่สวดบ่หาแนวครอบแนวขังแม่นบ่ล่ะ
ครับคนกรุงเทพก็บ่รู้เรื่องหมู่นั้นดอก
เออเขาบ่รู้เรื่องแนวนี้
ครับ
เขาก็เลยก็ไปอยู่หันแต่ว่า นี่ล่ะคนที่สิบว่ะ
อยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้
คนที่สิบอยู่จั่งอยู่ได้บ่
คนที่สิบจังอยู่ได้
ป๊าดโธ่
แล้วถ้าพระเจ้านี่เนี่ย
ครับมาเช่า
เราเจ้าของไอ้ห้องเลยมาเนี่ยเจ้าของร้านเจ้าของไอ้บ้านนั่นน่ะ
บ้านครับ
มาถามล่ะ เป็นไดอยู่ได้บ่ บ่เป็นหยังดีล่ะจ้าพะนะลูกสาวนั่นว่า
ครับ
เอ้ามาสิว่า นี่ล่ะผู้ที่เจ็บเนี่ย
ครับ
ห้องเนี่ยจังอยู่ได้
โอ้
เออ แต่จะว่าเป็นบุญเป็นคุณหลายจะว่าเป็นบุญหลายแต่จะว่า
ครับผม
เออ
โอ้ยบารมีเพิ่นหลายตัวปู่ทูนแหม
บารมีหลายผู้ทุ่นนี่บ่ธรรมดา
อ่าปู่ทูนประภาโส
เออ
บารมีเพิ่นหลายลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลายตัว
นี่ละขายอยู่พี่ก็หลายบัดนี้ก็ว่า
ครับ
บ่ว่าง
ครับ
เออบ่ว่าง เขาไปหาปู่นี่เพิ่นตลอดเลยเดี๋ยวนี้
ครับ
เออ แล้วบูชาไว้นี่ก็พอหน่อยแล้วเพราะว่าเห็นฤทธิ์เห็นเดชเพิ่นแล้ว
ครับ
เออเพราะว่าได้เห็นดิบ่มันบ่เห็นบ่ได้ลองดิ
ครับ
บ่มันเราตั้งไปลอง เออปาฏิหาริย์แบบที่ว่าเกิดเป็นแล้วเนี่ย เห็นแล้วจังซี่
ครับ
เออเขาจะได้เฮ็ดได้ทำนำนี่เนี่ย
ครับมื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณพ่ออำนวยด้วยครับ ที่มาเล่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์วัตถุมงคล
เออ เออ
ของหลวงปู่ไพฑูรย์
เออ
ปภาโส
เออเออ
เพื่อ เผยแผ่บารมีหลวงปู่ไปในตัวครับผม
ว่า กันไผนั่นก็ให้บอกเพิ่นนี่เด้อ ให้ข้าวให้จะข้าวเพิ่นนี่ให้เพิ่นได้บูชาให้เพิ่นได้ มีบุญมีคุณอยู่เพิ่นใช้ของเพิ่นนั่นน่ะ
ครับผมครับ
เออ
อ่าขอบคุณหลายๆครับพ่ออำนวยครับผม
เออเออเอา
ครับ